พระเมืองผี หมู่บ้านผีสยอง ก้องกับเชิดเตรียมเสบียงและอาวุธเดินเข้าป่าเพื่อจะไปส่องสัตว์เหมือนเคย ระหว่างที่กำลังเดินอยู่นั้นเชิดก็เห็นสร้อยพระโผล่พ้นผิวดินอยู่ข้างหน้าจึงรีบหยิบขึ้นมาดู เป็นสร้อยเงินเก่าๆแต่มีจี้เป็นเหรียญพระเกจิคล้องอยู่ ลักษณะราวกับว่าสร้อยเส้นนี้ถูกฝังในดิน หรือทำตกหล่นมานานมากแล้ว จนทำให้ถูกดินทับถมพอกเหรียญพระเกจินั้นเอาไว้ จนมองไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลย เฮ้ยนี่มันพระอะไรอ่ะของใครวะ คงจะเป็นของพวกนายพรานทำหล่นไว้ละมั้ง พรานคงไม่ใส่พระหรอกมั้งถ้าใส่พระมักจะเป็นพวกเหล่าคนมีเมตตาล่าสัตว์ไม่ได้แถมยังกันผีไม่ได้อีก อ้าวแล้วพรานเขาจะพกอะไรกันน่ะ ส่วนมากพรานก็จะพกเขี้ยวเสือหรือเครื่องรางพวกครุฑนั่นแหละเอาไว้กันผีสางได้ดี ถ้างั้นเองก็วางไว้ที่เดิมเหอะเผื่อเจ้าของเขาตามมาเอา ดินพอกเกรอะกรังขนาดเนี้ยเขาคงไม่กลับมาเอาแล้วมั้ง ถ้างั้นก็เอามาให้ข้า ข้าจะเก็บไว้ จะให้ง่ายๆได้ไงวะถ้าอยากได้ก็ตามไปเอาดิ ว่าแล้วเชิดก็แกล้งเพื่อนโดยการขว้างสร้อยพระเข้าไปในป่ารก ก้องจึงรีบวิ่งไปเก็บสร้อยพระ อ้าวเฮ้ย หายไปไหนวะสร้อยพระเนี่ย น่าจะอยู่แถวนี้นี่นะแต่ดันหาไม่เจอไอ้เชิดเอ็งเป็นคนขว้างเข้ามางั้นก็มาหาให้ข้าเลย ว่าแล้วนายเชิดก็กระโดดเข้าไปในป่ารกข้างทางเพื่อหาสร้อยพระให้กับก้อง โดยพวกเขามองไม่เห็นว่าได้กระโดดข้ามเครือเขาหลงเข้าไปแล้ว สองหนุ่มพยายามหาสร้อยพระแต่ก็หาไม่เจอ จึงคิดว่าจะไม่หาแล้วและจะกลับไปล่าสัตว์เหมือนเดิมเพราะเสียเวลามามากแล้ว แต่พอหันกลับมา กลับกลายเป็นป่าทึบไม่ใช่ทางเดิมที่พวกเขาคุ้นเคย เอาแล้วไอ้เชิดพวกเราหลงป่าปะวะ เฮ้ยป่าเนี่ยเราก็เดินมาหลายรอบแล้วนะเว้ยจะหลงได้ไงวะ หรือจะเป็นเพราะเอ็งลบหลู่พระทำให้เกิดอาถรรพ์วะ ไม่จริงหรอกนะอาถงอาถรรพ์อะไรอ่ะไม่มี แล้วทำไมเราหาสร้อยพระไม่เจอล่ะ ทั้งสองรู้สึกหวั่นใจยังไงพิกล ระหว่างนั้นก็มีชายแก่ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา ถ้าพวกเอ็งหาสร้อยไม่เจอ พวกเอ็งก็จะหาทางออกไม่ได้ ตาเป็นใครเนี่ย เรารู้ได้ไงว่าพวกฉันกำลังหาสร้อยพระอยู่ เอ็งอย่ารู้เลย แต่ถ้าเอ็งเชื่อข้าว่าถ้าได้สร้อยพระแล้วจะพบทางออก เอ็งก็ตามข้ามา สร้อยพระที่พวกเอ็งขว้างเข้ามาน่ะ มันลอยไปไกลลึกถึงกลางป่าข้างในโน่น สองเพื่อนเกลอมองหน้ากัน แต่ก็ไม่มีทางเลือก จึงเดินตามชายแก่ไป เผื่อว่าจะพบสร้อยพระเส้นนั้น ชายแก่พาพวกเขาเดินเข้าป่าที่มีแต่ความประหลาด เพราะยิ่งลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งมืดมิดเท่านั้น ไม่มีแม้แสงพระอาทิตย์ เสียงสัตว์ต่างๆก็เงียบหายไป แล้วอยู่ๆชายแก่คนนั้นก็เดินอย่างรวดเร็วจนถึงขอบหน้าผา สร้อยพระอยู่ตรงนี้ ตามข้ามาสิ ชายแก่กระโดดลงหน้าผา ทั้งสองเหมือนโดนมนต์สะกดจะกระโดดตาม แต่แล้วก็มีมือของใครบางคนมาดึงแขนพวกเขาเอาไว้ หยุดก่อนโยม ตั้งสติให้ดีๆ พวกเขาได้ยินเสียงที่เย็นยะเยือกจึงกลับมามีสติ เขาก็มองดูที่หน้าผาเป็นหุบเหวลึก ถ้าตกลงไปคือตายทันที พวกเขาค่อยๆหันหลังกลับมา พบว่าพระแก่ชรารูปหนึ่งมาช่วยพวกเขาเอาไว้ นี่พวกผมยังไม่ตายใช่ไหมหลวงพ่อ ก็เกือบจะตายนั่นแหละ ถ้าหลวงพ่อไม่มาช่วยเอาไว้ พวกเราคงกลายเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้ว แล้วที่นี่ก็ไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่เป็นป่าที่ตั้งของเมืองผี เมืองผีงั้นเหรอครับ แสดงว่าตาแก่คนเมื่อครู่ที่หลอกพวกเราคือผีใช่ไหมครับหลวงพ่อ ระหว่างนั้นเสียงหัวเราะก็ดังอยู่บนต้นไม้ ใกล้ๆกับที่พวกเขายืนอยู่ ปรากฏร่างของผีชายแก่ที่นั่งอยู่บนนั้น ข้าไม่ได้หลอกให้พวกเอ็งมาตายสักหน่อย ก็แค่อยากจะบอกว่าสร้อยพระมันตกลงไปที่หน้าผา ถ้าอยากได้ก็ต้องกระโดดลงไปเอาเองนะ <laughs> โกหกชัดๆ เอ็งเนี่ยหลอกพวกข้าให้มาตายต่างหากเล่า ถึงตอนนี้ไม่ตาย อีกไม่กี่วันก็ต้องตายอยู่ดี เพราะพวกเอ็งจะออกจากป่าปิดแห่งนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีข้าวน้ำกินก็ต้องตายอยู่ดี พวกเอ็งคงไม่รู้ตัวสินะ ว่าได้กระโดดข้ามเครือเขาหลงเข้ามาเมืองผี จะออกไปได้ก็เพียงแต่ต้องตายแล้วกลายเป็นผี วิญญาณก็จะล่องลอยออกไปเท่านั้นแหละ ไม่จริงใช่ไหมหลวงพ่อ พวกผมต้องออกจากป่านี้ไปให้ได้ อืม ออกไปได้สิ พวกโยมเดินตามหลังอาตมา แล้วจับชายจีวรของอาตมาไว้นะ พวกเขาทำตามอย่างไม่รีรอ ผีชายแก่เห็นดังนั้นก็กระโดดลงมาจากต้นไม้เพื่อขวางทางพระเอาไว้ ท่านจะพาคนพวกนี้ออกไปไม่ได้ เขายังไม่ถึงที่ตาย โยมจะมาขวางทำไม ที่ข้าต้องมาขวาง เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นเมืองผี เป็นถิ่นที่อยู่ของพวกข้า จะต้องกลายเป็นผีกันทั้งนั้นแหละ ไม่งั้นจะขึ้นชื่อว่าเมืองผีทำไมกันเล่า แสดงว่าโยมตั้งใจจะทำให้เขาตายใช่ไหม มันบาปมากนะโยม ข้าไม่เชื่อหรอกเรื่องบุญเรื่องบาป พระข้าก็ยังไม่ไหว้เลย แล้วเรื่องอะไรข้าจะเชื่อท่าน ชายแก่โกรธหลวงพ่อมากที่จะนำตัวสองคนนี้ออกไป จึงเรียกชาวเมืองผีออกมา เป็นโครงกระดูกรูปร่างเหมือนคนหลายตน มันกรูเข้ามาจะทำร้ายหลวงพ่อ ท่านสวดคาถาอิติปิโสแปดทิศกั้นเอาไว้ พวกผีที่เข้ามาใกล้เจ็บปวดตามเนื้อตามตัว แต่เมื่อได้รับคำสั่งจากชายแก่ให้จัดการ พวกมันจึงฝืนคำสั่งไม่ได้ กระโดดเข้าไปใส่ปะทะกับอำนาจของพระคาถาจนทนไม่ไหว กระดูกผีเหล่านี้จึงได้แตกสลายไป ผีชายแก่ดึงแขนของตนเองออกมาจนหลุด แล้วนำมาเป็นไม้เท้า มันร่ายคาถาเป่าเสกลงที่แขนไม้เท้าแล้วหวดเข้าไปปะทะกับกำแพงแปดทิศทำให้ไม้เท้าผีหักและแหลกสลายจนหมดฤทธิ์ หน่อยเจ็บใจนัก แต่ถึงพวกเองจะปลอดภัยจากไม้เท้าของข้า แต่ใช่ว่าพวกเองจะออกจากที่นี่ไปได้ง่ายๆ เพราะข้างหน้ายังมีผีอีกมากมายคอยเล่นงานพวกแกอยู่ ผีชายแก่เดินหายไปในป่าด้วยอารมณ์โกรธ หลวงพ่อคลายพระคาถาออกแล้ว แต่ก็ยังให้ทั้งสองคนจับชายจีวรของท่านเอาไว้และหลับตา พวกโยมทั้งสองจงท่องนะโมพุทธายะไปตลอดทาง ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ห้ามลืมตาเด็ดขาด เพราะตอนนี้เรากำลังจะพาพวกโยมออกไปจากป่าแห่งนี้ จงเชื่อใจอาตมา หลวงพ่อกลัวว่าหากพวกเขาลืมตาแล้วเห็นผีสางในป่าแห่งนี้แล้วจิตใจหวั่นไหวไม่มั่นคง ก็จะทำให้ออกไปจากป่าเมืองผีได้ยาก ทั้งสองทำตามที่พระบอกหลวงพ่อค่อยๆพาทั้งสองเดินออกไปจากเมืองผีแห่งนี้ ในระหว่างทางมีภูตผีปรากฏตัวขึ้นมามากมาย คอยหลอกหลอนกลั่นแกล้ง ขัดขวางสารพัดวิธีแต่หลวงพ่อก็ใช้วิธีการแผ่เมตตา จนในที่สุดหลวงพ่อก็นำทั้งสองออกมาจากเมืองผีได้สำเร็จ เอาล่ะโยมตอนนี้พวกโยมออกมาจากเมืองผีแล้วปลอดภัยดีแล้วลืมตาขึ้นได้ ทั้งสองลืมตาขึ้นมา พบว่าข้างหน้านั้นเป็นทางที่พวกเขากำลังจะเดินขึ้นภูเขาเส้นเดิม แต่พวกเขากลับไม่เห็นพระรูปนั้นซะแล้ว หากแต่ในมือของก้อง ได้กำอะไรไว้บางอย่าง เขาแบมือออกก็พบว่าเป็นสร้อยพระเก่าๆเส้นนั้น เขาจึงใช้ผ้าเช็ดดินที่พอกเหรียญพระเกจิออกไป ทำให้พวกเขาเห็นชัดเจนเลยว่า หลวงพ่อที่ช่วยพวกเขาออกมาจากเมืองผีก็คือ พระเกจิในเหรียญนั่นเอง เฮ้ย ข้าขนลุกไปหมดเลยว่ะไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ข้าก็เหมือนกันน่ะคราวนี้ก็คงหายสงสัยแล้วที่ว่ากันว่าห้อยเหรียญพระเข้าป่าจะไม่กันผีเหมือนพวกเครื่องรางนั้นไม่จริงเลย หลวงพ่อท่านทั้งเก่งและมีความเมตตาเป็นอย่างมาก เหรียญรุ่นนี้ก็คงมีอานุภาพทั้งเมตตาแล้วก็แคล้วคลาดสินะ ก็ต้องตามนั้นนั่นแหละว่าแต่ว่าหลวงพ่อรูปนี้ท่านมีนามว่าอะไรล่ะ พวกเขาพลิกเหรียญดูทั้งสองด้าน ก็ไม่เจอนามของพระ และไม่รู้ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่หรือมรณภาพไปแล้ว สองหนุ่ม ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ หวังว่าสักวัน พวกเขาจะได้รู้ว่าท่านเป็นใครมาจากที่ไหนทำไมถึงเจอท่านในสถานที่แห่งนั้นได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็เปลี่ยนนิสัยของตน ไม่ออกไปล่าสัตว์อีกต่อไป เพราะเขาไม่อยากเบียดเบียนชีวิตใคร เหมือนกับผีในเมืองผีพวกนั้นที่ไม่เชื่อในบาปบุญ จนต้องกลายเป็นผีสิงสู่อยู่ในเมืองผีไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที ส่วนสร้อยพระนั้นได้อยู่กับก้อง เขานำใส่พานบูชาในห้องพระและสวดมนต์ในทุกๆวัน จากปาฏิหาริย์ที่เขากับเพื่อนรอดตายมาได้ ก็ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไป ทั้งสองพยายามรักษาศีลและสวดมนต์มากขึ้น เพราะเชื่อว่าหากรักษาศีลไม่เบียดเบียนชีวิตใครแล้ว ชีวิตของตนเองก็จะได้รับการปกป้องให้ปลอดภัยเช่นกัน แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าหลวงพ่อองค์นั้นเป็นใครมาจากไหน หากใครรู้มาบอกกันได้นะครับ มาร่วมกัน อนุโมทนาบุญกับทั้งสองที่หยุดสร้างบาปกรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่นกันได้นะครับ อนุโมทนามิคลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ